สวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ
วันนี้คุณพรศรีนะครับ มารับรถเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมนะฮะแล้วก็เพื่อมารับรถหลังจากที่สั่งจองไว้ก็ประมาณ
ค่ะ
สอง เดือนนิดๆเกือบสามเดือนเนาะ
ใช่ค่ะสองเดือนค่ะ
ครับ
อ่าที่ที่เข้ามาสั่งจองไว้แล้วก็วันนี้ก็ได้วันเป็นฤกษ์ดีอ่านะครับ
วันฤกษ์ดี
มารับรถกันนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่
ตื่นเต้น ค่ะ
<laughs> อ่าคุ้มค่ากับที่เรารอคอยไหม
คุ้มค่าครับคุ้มค่า
คุ้มค่าค่ะ
อ่าทำไมพี่ถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของที่เป็นรถบ้านของ Carryboy ครับ
ก็สนใจอยู่นานนะครับ
อือฮึ
ว่าดูดูอยู่ดูใน ยูทูบ ดูอะไรก็สนใจอยู่ครับ
อือฮึ ครับ อ่านี่แหละ
ก็เลยเข้ามาติดต่อ
ครับก็เดินคุยกันแล้วก็ปรับฟังก์ชันอะไรกันนิดๆหน่อยๆ
ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็คือราคารถของ Carryboy เองมันเป็นราคาที่แบบเราจับต้องได้เนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ยังยังถูกกว่าในท้องตลาด
อ่าแล้วก็แล้วก็ผ่อนได้แล้วก็ฟังก์ชันที่เราให้มาเนี่ยมันก็ค่อนค่อนข้างจะครบครันอ่าลูกค้าบางทีเดินทางสามคนสี่คนก็ถือว่าสบายๆ
ครับ
ราคาก็ถือว่าเป็นมิตรภาพอย่างของพี่พรศรีนี่คือไม่อยากเอาเงินก้อนมาลงแกก็อ่ะดาวมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
นิดหน่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยอดประมาณ หกแสน เสร็จแล้วก็ที่เหลือแกก็ผ่อนเอา
ค่ะ ค่ะ
โอเค ถ้ายังไงก็ผมมีลูกค้าเผื่อฝากประชาสัมพันธ์หรือว่าแนะนำให้ให้ให้ทางบริษัทด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้
ครับ
แล้วก็ในในนามผมตัวแทนของบริษัทก็ขอกราบขอบพระคุณ
ค่ะได้
ครับผม
พี่พรศรีแล้วก็
ค่ะ
ครับ
พี่อัศกรนะครับ แล้วก็ญาติญาติทุกคนมาร่วมกันเป็นกองเชียร์สนุกมาก
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
<laughs> สนุกมาก
เดี๋ยวเริ่มออกทริปแล้วค่ะมีรถแล้ว
ครับ ก็ฝากติดตาม
ค่ะ
เพจของทาง Carryboy ก็คือคลิปนี้ก็จะออกเป็นสื่อสาธารณะให้ให้
ได้ค่ะได้
ครับ
พี่สามารถติดตามในช่องทางของ YouTube แล้วก็ Facebook ของ Carryboy นะครับ แล้วก็ TikTok อะไรพวกเนี้ยนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะคร
ครับครับครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถบ้านของเราตัวนี้นะครับ เป็นรถที่เราปรับปรุงใหม่ล่าสุด เป็นหัวแบบรุ่นใหม่ แคลรี่บอยเราเน้นไม่ต่อแคสซีนะครับ เป็นขนาดที่เราเลือกใช้ เป็นขนาดที่ได้รับการรับรองเรื่องของการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ว่าไม่มีปัญหาแน่นอน ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า แปด ห้า หรือ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า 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 หรือที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แคลรี่บอย ดอท คอม ได้เลยครับ